โอ้ชิบหายแล้วแตก sorry เพื่อน
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเองนะครับชื่อฟิวนะครับนี่รายการฟิวสตูดิโอ
There is no greater art
วันนี้เราอยู่กับเกมไทย
than the creation of
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนที่เอา Nakroth มา
กูแล้วลากลากเอาทำไมลากเอาทำไม
เฮ้ย
สวยตีอยู่ตีอยู่ จ้า
ไป
เพื่อนลุยลุย ไปลุยลุย
ไอ้เหี้ย
กลางกลาง
โอ้ยได้กลางได้กลาง
Believers of the light shall be
มาน้ำหมดเร็วมากมาน้ำหมดเร็วมาก เร็วมาก ตีเพื่อนไม่ต้องยกไม่ต้องยกเสียเวลาเดี๋ยวเจอมันจะไม่รีคูลดาว
เราอยู่
เกี่ยวแล้วรอ
ตอนนี้เราอยู่กับ Nakroth โล
เราผมจะคนนี้ครับดีสวยสวย มาต่อไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมามามาเลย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  งัดอยู่งัดอยู่ไม่งานงานไม่โดนครับไม่โดน มาช้า
What? What the fuck?
จะสนิทแล้วเดี๋ยวกูจะงัดให้ทีเดียว ไม่ตีงัดแล้ว
ไอ้โดน
Everything
ไม่จอด
is blessed
โอ้ย
ผมงัดแล้วแล้ว
by the light.
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้ อยากรู้สักหน่อยอะไรครับรอดอก
อยู่กับบ้าน
ไปล่างครับล่าง งัดมางัดมางัดแล้ว
โอ้ย โดนเอา
สวยสวยนี่มาดักนี่มาดัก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 มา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 
ไอ้เหี้ยดีกา
มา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 เลยมาเลยอย่าไปกลัวมามามา สวยรอรอรอ กูเกิดกูเกิดทางนี้ต้องเดินกลัวเลยเหี้ยย้อนเอาเลยรอรอรอย้อน
Two thousand years later.
นี่ไหนไม่มาที่เอาแล้ว
ไอ้วันเอา
There is no
ป่ามาแล้วอ๋อไอหลีมา
than the creation
เฮ้ยแป๊บนึงกูของบูขอรับก่อน เปิดกูไม่ได้ไม่เป็นไรขอคน
ได้ได้
โอ้กูได้สวย
มึงเอาคิวไปเหี้ยป่าแอสซิสสี่พ่อมึง
คน เอ้า กูไม่ได้แต่กูไม่ได้ แต่กูไม่ค่อยเข้าใจหรอกมึงไม่ได้เล่นบ่อย มาคอนโลมิงสุดตึงไอ้เหี้ย เอาใครตายวะ ฟิวฟิวไปรับอยู่ฟิวมาแล้วโอ้ได้อยู่บ้านนะ เฮ้ยเอาของเอาของไอ้นี่ก่อนของซับของซับ
มารับกูที
มามาแล้วมาแป๊บนึงนึงเกาะเกาะไฟกัน
ไป
มึงก็ไหวนี่เดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยดักเลสดักเลสย้อนย้อนย้อนมามาเรสมาเรส ตีเลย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  ตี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  ตีเลยตีเลย
The light
ตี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 มีพันนิดตีตีตี ได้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 ไปแล้ว
แลดขึ้นวันแลดแลด
โอ้โหโอ้ยโอ้ยไหนโดนแต่ย้อนดูแลตัวเองนะ ย้อนถามมาพี่ถามมาบังบังกระสุนอยู่บังกระสุนอยู่
วันวันเอาบูวันเอาบู
เอ้ยเอ้ย ใช่ใช่แต่
What? What the fuck?
คิว thank you
เหี้ยกูโซ่ไม่โดน
ฟาร์มสองคนฟาร์มสองคนฟาร์มสองคนในเกมเดียวเปลี่ยนเปลี่ยน เด็กตายหาซะ ไม่ได้เอาปืนเอาให้
Yeah, boy.
ไปนะฮีโร่นะโอ้ยเน็ตเน็ต
คนเกม ตีใน
ไปเปลี่ยนเน็ตมา
แรงอยู่ เอาได้เอาได้สวยสวยสวย โคตรแรงชีวิตบอกเลย พอพอพอ ย้อนย้อนย้อน
Believers of light shall be
ถอยถอยถอย โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเลยยาว อ่ะปาตึงปาตึงอ่ะปาตึงหมดเลยตัวเลย
เฮ้ย
Everything.
Two thousand years later.
วิ่งวิ่งวิ่งนี่นี่นี่กูเอากูเอาย้อนย้อนสลับเลยสลับสลอสลอ เอาแล้วไม่ทำอะไรมัน
ป่าได้คิวป่าได้คิวป่าตึงป่า
แล้วเราไม่เอาเรา
Than the creation of
ไปกัน
Athena.
ลงให้มึงเลยเว้ยมึงแยกไปดู
สวยสวย เอ้ยโอ้ยไหนโอ้ยไหน ตายเหี้ยบอกเลยโคตรแรงไอ้ยังไงทีเดียวตายสัตว์โคตรโป
เฮ้ย เย็ดเค Nakroth กูมีประโยชน์นะนิ้ว
เหี้ยไหนไหนไหนสันนิด เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบแสบตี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  อ่ะไปนะ กลับกลับ come back come back กลับอ่ะอุ้ยเหี้ยสันนิดวิ่งมา
There is no greater art than the
ไม่นะพี่มีของได้เซ็งมั้ยนี่
นี่ไง
ก่อนเลยมี
creation of Athena.
เออ ต้องมาเลย ไม่ใช่
ตายตายโง่สัตว์อุ้ยเอากู
ไปอยู่ไป ไอ้พี่อะไรโดนอะไร ตีตีอุ้ย
Believers of the light shall be.
ช่วยช่วยเพื่อนช่วย เพื่อน กูได้กูได้กูได้มังกรกูได้เอากูตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ตาย
หน้าที่กูมีแค่นั้น ต่อต่อต้องต่อแล้วตอนนี้ไปวิ่งวิ่งเฮรันยิกเฮเฮรันยิก ตีตีโดนยิงตายหาแล้วมึงอะตายกูบอกเลยตายงัดมางัดมาแล้วหนี
What? What the fuck?
หนีไม่รอดแล้วเฮ้ยสวยเวเลต่อเฮ้ยเป็นปืนนาเขาจะไหนวะ
The light shines above
เขาตาย เฮ้ยมันต้องออกฟอสเคปแล้วช็อตเนี้ยฟอสเคปแล้วก็
เออต้องเอามาสโลว์เพื่อนมึงจะมีประโยชน์มาก
แค่ของโรมยังไม่ออกเลยกูเลยไม่ได้
There is no greater art than the creation of
ของโลกีแดง
ไม่มีไม่มีตังค์
Athena.
อยากจนสัตว์ ไม่อยากสิบประทูเลยได้ตีแรงๆ
เฮ้ยย้อนย้อนจนมากู
เอ้ยหย่อนไม่จนแล้ว
Believers of the light shall be saved.
ย้อนจนกูเนี่ยแจ็คเลยเล่นเลย ฟิวดูฟิวดูฟิวดูป่าโอ้โหแม่ง ฟิวฟิวไปเลยฟิวไปเลย เดี๋ยวทำการเคลียร์คีย์ให้ อ๋อกูทำ เฮ้ยป้อมแตกป้อมแตก
There is no greater art than the creation of
ตีกลางตีกลางตีกลางโจมตีโจมตีเอ้ยเอ้ย เย่ป้อมแตกกูตายเอายังยัง
วัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วัน วัน
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
ไอ้หน้าหี
เฮ้ยดูดิเงินกูเยอะจังวะเจ็ดพันสองไปดูเล่นโลมดีกว่าตอนน่ะ โลมแปลกๆให้เพื่อนแบก ครับผม
วันวัน
จัดไป จัดไปเอาเสีย ชั่วเอาตาย
กูไม่เห็นนะ
ไอ้หน้าหี
อ้าวไม่เป็นไรรอดเก่ง สโลตีสโลอยู่สวย เตอร์มารอเฮียแล้ววิ่งหนี
Believers of the light shall be saved.
ดิ อ๋อลืมไปต้องบวกโทษทีจรรยาบรรณ กูเรียนมาน้อยถ้าเกิดคำว่าถอยไม่เป็นกูโทษทีถ้าเกิดคำว่าถอยไม่เป็นไอ้หน้าหี
เฮ้ยย้อนฟิวเดอร์ซันย้อน
ไปเลยเฮียไม่อยู่เลย
ตีบ้านตีบ้าน
ส่วนเฮียสนแต่แล้วครับไม่ต้องเล่นแล้วจริงจงจริงจังครับดาว
อะไร
เล่นคนตีนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยคีบเข้าคีบเข้าสวยหลอยบ้านโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหวดบ้านครับ
เฮ้ย ต่อยบ้านเหี้ย วัววะ
แต่แล้วหวดบ้านชนะไปแล้ว
เดี๋ยวนะเฉย ไอ้เหี้ยเล่นโยนเนี่ยตัวเนี่ย วันปิดคลิปให้หน่อยเดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อย
โอ้ก็ใครนะครับจะก็เอาไปเล่นตามได้นะครับตามโลมของตามนี้ครับขึ้นเลย
I will stop at
ประมาณนั้นนะครับ
กูก็ขึ้นไปเลย ขอตาม
ตัวหน้าอันดับสี่ครับคะแนนคะแนนบวก
เอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิป
I'm a счастливый.